สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายแววยังอยู่เชียงรายเด้อจ้ะ เที่ยวเชียงรายอยู่ มื้อนี้นายทหารเพิ่นพามาเที่ยววัดถ้ำ ถ้ำเสาหิน
ถ้ำป่า
ถ้ำป่าเสาหิน เที่ยวนี้แล้วก็สิพากันไปดอยตุงจ้ะ ไปเที่ยวนำยายแววจ้ะมื้อนี้ สวัสดีค่ะ เมืองปลาพี่น้อง อาหารให้หัวอาหารปลา อันถ่ายบ่ทัน มื้อนี้ยายแววมาเที่ยววัด เอิ้นวัดอะหยังกันล่ะ วัดถ้ำเสาหินซั่น เมื่อคืนนี้นอนเชียงรายจ้ะ คืนหนึ่ง ปลานี่ก็ตัวใหญ่ๆ จ้ะ ถ้ำเสาหิน บรรยากาศงามๆ พี่น้องจ้ะ
ขี่เรือเข้าไป
นี่เพิ่นคงจะมาขอลูกขอเต้าจ้ะ
จ้างเรือเข้าไปนะลุง
เป็นห้องเป็นถ้ำ
ได้หมูบได้หยัง
แต่ข้างในก็เป็นถ้ำขึ้นไป
เข้าไปทางนี้ นอนเข้าไปได้ นั่งเรือเข้าไป
อันนั้นน่ะ เคยไปอยู่ไหมแม่ฮ่องสอน
มานี่ เข้ามานี่ก็เย็นดีนะจ๊ะ เนี่ยมันจะลอดเข้าไปในนี่จ้ะ ยายแววบ่เคยมาจักเทื่อดอก แต่บ่เข้าไปดอกจ้ะ ย้านมันมืด พี่น้องจ๋า ทางเทิง สูงขึ้นไปพุ้น
ถ้ำน้อยก็คือรูเล็กๆ แต่เรามีคนขึ้น
ทางพุ้นก็ลอดเข้าไปนี่พี่น้อง สูงขนาดเลย ข้างหน้านี่ก็จะเป็นสระน้ำ
ศรัทธาแรงกล้านะมาแปลง
เข้าไปยาก
อันนี้มันเป็นธรรมชาติของมัน
ธรรมชาติ หินย้อยนี่
หินย้อย หินเป็นถ้ำ เป็นธรรมชาติ
นี่ เออ นี่เก้าอย่างนี้ มันจะเก้างิ้วก้า เก้างิ้ว นี่เก้าอะไร เก้าตีอย่างก็เหมือนยัง
มาจ้า กินข้าวนำยายแวว ก่อนขึ้นดอยตุง กินข้าวเช้ากัน ต้มผักกาดดอง ต้มมะระ ผัดเผ็ดปลาดุก อันนี้ก็จะเป็นยำปลาทูจ้ะ มาเด้อค่ะ กินข้าวแซ่บๆ นำกัน ทานข้าวเช้าให้อิ่มก่อนค่ะ ทีมงาน ก่อนจะไปเที่ยว กินข้าวกินน้ำแล้วจ้า ยายแววก็เดินทางมาถึงพระธาตุดอยตุงจ้ะ จะมาพระธาตุก่อน ไหว้พระธาตุแล้วค่อยจะลงไปไอ้พระตำหนักสวนดอยตุง บ่ได้มาพระธาตุดอยตุงนี่ 30 กว่าปี ยายแววมาตอนนั้นท้องไอ้ซอบได้ 2 เดือนจ้ะ ปี 33 มาตั้งแต่ปี 2533 กำลังได้มาอีกเนี่ย ไปไหว้พระธาตุนำกันจ้ะ พระธาตุดอยตุงจ้ะ โอ้ย ลงรถมาพี่น้อง อากาศเย็นมากเลย วันนี้เป็นบุญ เป็นบุญอย่างยิ่งที่ได้ขึ้นมา พระธาตุดอยตุง พระธาตุดอยตุง พี่น้องจ๋า พระธาตุ พี่น้อง มันขี้ฝ้าทุกคน ก้อนเมฆ ขึ้นมานี่อากาศเย็นขนาดเลย ปีนั้นตี้พระเทพเปิ้นมาบูรณะ
นี่นะ
เนี่ย พระธาตุดอยตุง ปี 33 ปีนี้ปี 68 อะ 30 กว่าปีแล้ว บ่ได้ขึ้นมาเนี่ย ไปเบิ่งวิวดู วิวสวยมาก
โอ้
นี่เพิ่นห่มผ้าพระธาตุ สุภาพสตรีห้ามเข้า พระธาตุนี่เพิ่นบ่ให้แม่ญิงเข้าไปเด้อจ้ะ ข้างใน โอ้ย นี่แดดแล้วนะพี่น้อง เดี๋ยวยายแววสิให้เบิ่งวิว ป๊าด สวยงามมากค่ะ เจ๊ไทยสวยมาก โอ้โห วิว วิวหลักล้าน คนสวยหลักร้อย ใช่ไหม สวยหลักร้อย แต่วิวหลักล้าน
เนี่ยแอบถ่ายตอนเขาถ่ายเนี่ย
พระธาตุดอยตุง มีทั้งต่อชะตา สืบชะตา ห่มผ้าพระธาตุ ใผสิทำบุญ สิอยากเฮ็ดหยัง มีหมดนะจ๊ะ ลงจากพระธาตุดอยตุงมาแล้วจ้ะ ก็มาแวะพระตำหนักดอยตุง พระตำหนักดอยตุงนี่ ถ้าใผอายุเกิน 60 ลดครึ่งเปอร์ ลด 50% ค่ะ ได้จ่ายแค่ 110 บาท ครึ่งราคา สองคนนี้
สองคนนี้ครึ่งราคา สองคนนี้ครึ่งราคา
สองคนนี้
สองคนนี้ประหยัดไปอีก 110 บาท 210 บาท
210 บาท
เดี๋ยวจะไปชมพระตำหนักก่อนจ้ะ ถ้าไปชมพระตำหนักอะ 220 บาท แต่ถ้าเข้าชมสวนดอกไม้ซื่อๆ กะ 90 บาท แต่ถ้าผู้สูงอายุลดชมพระตำหนักด้วยเหลือ 110 บาท ทางไปพระตำหนักพี่น้อง มะเขือการ์ตูน ก็สิซ่าแซ่บอยู่ดอก แต่เพิ่นห้ามจับ แต่ฮักดีเนาะ หน่วยนะ ตะปุตะมิ ไป ไปจ้ะ ไปพระตำหนักกัน ไปชมพระตำหนักกันก่อน นี่สวยมากค่ะ วงเวียนเขานะคะ วงเวียนก็ยังสวย เจ๊ไทยเป็นอะไร เจ๊ไทยปวดขี้เหรอเมื่อกี้ เจ๊ไทยปวดขี้ เจ๊แวว ยายแววปวดตด พี่น้องจ๋า เว้าเล่นเว้าหัว เว้านัวหัวม่วน ผู้เฒ่า ผู้เฒ่ามาเที่ยวนำกัน โอ้ย เมื่อย
เมื่อยหลาย
เมื่อยหลาย นางสาวเมื่อยซะก่อน
มา
ข้างใน ข้างในพุ้น เพิ่นเขาจะบ่ให้ถ่ายวิดีโอจ้ะ มีแต่ข้างนอกเนี่ยที่ถ่ายได้ เราออกมาจากพระตำหนักแล้วจ้ะ มาคืนเครื่องบรรยายกับถุงใส่รองเท้านี่นะ นี่ก็จะเป็นข้างนอกจ้ะ สวยงามมาก ไหนคะ อ๋อ จ้ะ เซลฟี่ละ เซลฟี่ละพี่น้อง แต่วิวงามขนาดเลยค่ะ ข้างบนนี่ บนพระตำหนัก เข้าไปข้างในก็จะมีเครื่องให้เราฟังว่า แต่ละห้อง ห้องบรรทมอยู่ไส ห้องเสวยพระกระยาหารอยู่ไส ห้องครัวอยู่ไส ห้องข้าราชบริพารอยู่ด้านล่างค่ะ ฝรั่งสองคนนี่ อัธยาศัยดีมากจ้ะ รับอาสาถ่ายรูปให้หมู่ยายแวว น่ารักดี นี่ จะเป็นลานจอดฮอจ้ะ ลานจอดฮอเฮลิคอปเตอร์ เพื่อจะมาพักตำหนักของสมเด็จย่า ยายแววก็จะออกไปแล้วจ้ะ จะไปชมสวนข้างล่าง สวนดอกไม้จ้ะ ออกจากพระตำหนักมาแล้ว มาเที่ยวสวนดอก สวนดอกไม้ของดอยตุงค่ะ จ้ะ เที่ยวกัน นักท่องเที่ยวก็เริ่มเยอะแล้วจ้ะ ตั้งแต่โควิดแล้วพี่น้อง เอาละ ทีมงานยายแววเอาละ สวยงามมากค่ะ สวยจ้ะ
Like a tin shed, basically. Yeah.
สวยมากเลย เอาแต๊ๆ เอาแต๊ๆ เมื่อกี้ยายแววไปพระตำหนักข้างบน พระตำหนักข้างบนก็จะอีกราคาหนึ่งจ้ะ จะบ่ได้เที่ยวโซนนี้ ถ้าซื้อเฉพาะโซนนี้ก็จะบ่ได้ขึ้นพระตำหนัก
ไปเอาไปอยู่กลางเขาเลยได้จ้ะ
พระตำหนัก พระตำหนัก ไปปุ้น ไปปุ้น หาถ่ายรูปกันพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง เพื่อนต่างวัย อีหาไปหาอันนั่งรอเขาถ่ายรูปให้ได้บัดนี้ คักพุ่น
ตรงนี้นะ จะได้เห็นแมงนั่น
คักหลาย
โอเค นี่ได้ ลงไปกัน นั่ง ยืนก็ได้
ไม้งามงาม แต่เราก็ถ่ายเอาวิวบรรยากาศมาให้เบิ่ง อากาศเย็นสบายสบายจ้ะ โซนนี้ก็จะเป็นกล้วยไม้เป็นน้ำตกจ้ะ โซนของกล้วยไม้ จ้ะพี่น้อง โซนนี้จะสวยนะจ๊ะ
ได้ก่อน
นี่คือโซนเป็นโซนข้างบนนะจ๊ะ เปลี่ยนแปลงไปหมดเลยนะคะ จาก 30 ปีที่แล้ว 20 ปีที่แล้ว มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย
นี่แต่หนทางลงหันถึงเที่ยงแล้วนะ
ข้างบนนั้นเป็นสวนหิน
นี่เขาเอาลงนี่อ่ะเดี๋ยวนี้
คนก็มาเที่ยวหลายเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ละโซน
ห้องน้ำข้างบน ไปทางคนห้องน้ำ บ่เข้าแล้ว
เที่ยวดอยตุงแล้วก็ นี่เป็นสวนดอกเนาะจากขึ้นที่ว่าขึ้นไปพระตำหนักแล้วก็ลงมาเที่ยวสวนดอก คลิปนี้ยายแววขอลาส่ำนี้กันนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแวว channel จ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคนค่ะ